ไปมา เออ หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะแอน
สวัสดีค่ะ
เฟมิลี่
แม่ดาแฟมิลี่
ภารกิจ
เก็บ เขาเรียกว่าอะไรนะเก็บกวาดทำความสะอาด
เก็บกวาดไปลุย แบบแรกต้องเก็บก่อน
นี้ก็หมดอายุหรือยัง โอ้ยังอยู่ตอนนี้ กระเบื้องเราจะเก็บไว้ตรงไหน กระเบื้อง ไว้ตรงนี้ โอ้สวยนะนี่ตัดมาเป็นวงกลม เราจะกวาดไปไหน
ไม่เอามาตัก ตักแล้วก็ใส่นะคุณครับ
เหรอ กวาดตรงนี้ไม่มี
มันมีเศษมันมีเศษเดี๋ยวมันเหยียบ เดี๋ยวมันสิเหยียบอ๋อนี่ก็เบิ่งอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
แต่ป้าตัดไปแค่ตรงกลาง เพราะว่าสองคนนั้นยืนซ้ายขวา ป้าก็เลย ตัดไปแค่ตรงกลาง ลุงยืนอยู่ตรงกลาง ลุงก็เลยเห็นภาพนี้แหละ
สี่
ความรักนะ แล้วก็ตัดไปเรา แต่รุ่นหัวลงมา
เลยวะ บ่ได้ ลุงปุ๊กบ่รู้จักเป็นจังได จักถือบ่ถือเอ้ย จะว่าไป สันดอกว่า
เขาก็สวยอยู่น้ำตาลอยู่แต่ว่าหมู มันกับตอนนี้หมูเลย ถ่ายไว้ตอน17 18หรือเปล่ารูปเนี้ย
แต่
รูปข้างใน
ไอ้หมอนวะ 19
เปล่า อันนั้นมันก็เหมือนกันหมด
แต่มีถ่ายอยู่มีภาพเดียว ภาพถ่ายอยู่ละ
บ้านตายกับคนของที่จำ
มันเป็นความทรงจำเลย
ไม่ต้องใช้ไม้กวาด
คงไม่เห็น
ต้องใช้ไม้กวาดเหมือนด้านด้านนู่น นู่นข้างในตรงนั้นน่ะต้องใช้ไม้กวาดแก้ว
ถ่ายคู่กับ
ก็จะจับปู
ฮะ
น้องสาวหัวหน้า
บอก คอยบอกว่า <laughs> คอยบอกให้เจ้าเอาไม้กวาดมันมา เดี๋ยวคอยตากวันนี้
หัวหน้าดาวคะนอง ดาวคะนองคนนี้
ใส่น้ำ น้ำได้เลย
ที่199เลยละ
โอ้ยเขา เนี่ยเราเท่าไหร่
บางครั้งต้องใช้ขาด้วย
แล้วก็
เพราะว่ามันมีบางอย่าง
ก้าวที่รวมนะคนสุดท้ายไปนะ
ยอมได้ยอมได้
คนแรกไม่สำคัญเท่าคนสุดท้ายหรอกนะคะ รักเธอเป็นคนสุดท้าย ได้เพราะว่านะ กินข้าวไม่ร้องเพลงได้ผัวแก่ แต่ไม่เป็นไรลุงก็แก่แล้วลุงเขาบอก
มาเถียงเนี่ยเรื่องจริงครับ เก่าแล้ว เก่าก็ปีที่แล้ว ปีนึง ข้ามไปเก่าเก่าก็ปี
ต่อไปทุกคน
กินเครื่องนึงละหักออกเครื่องนึงกินเครื่องนึงละหักออกเครื่องนึงนะเพราะว่าทองมันยังนะจังได้หักออกมา
มันกำลังกินอยู่ลุงก็ร้องเพลงนี้
กินแล้วไอ้ห่าเนี่ยมากินแล้วไอ้ห่าเนี่ยมานั่งยากกินหนึ่งหนึ่ง
อืม <laughs> โอเคค่ะ FC ก็ประมาณนี้นะคะ ยัง
ผ้าเราไปตากหมดแล้วเหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แต่ก่อนมันก็ยินเชือก
โอ้
โอ้มันคืออะไร ฮะ โอ้ โอ้แห่เบอร์5เย็นสั่งเลย
เออก็ไปยืนตรงแอร์ออกแล้ว ลมพัดไปในยืนบังพัดลมเมื่อไหร่
โอ้ ที่แอร์ที่เย็นนี่คือห้อนนะว่าแอร์นะ
ยืนบังพัดลม
ก็กินยังมาได้ลอยมาบัดนี้
ยืนบัง ยืนบังพัดลมเออกินอย่างลุง เบอร์แต่มายืนนั่งแอร์หรอก
ลุง ลุง
โอ้ยเอ๊ะ
ป้า ป้าดู
อ่ะ ตรงนู้นถ้าเป็นอย่างนี้มันถึงจะเย็นไหมมันจริงๆก็ต้องฝั่งนี้แต่ว่ามันต่ำไป
อืม อืม
ตอนแรกเขาเห็นลุงถือมากเขาเลยว่าหลอดไฟเขาเลย
เออคอยก็ว่ารถไฟ คอยอุตส่าห์
เขาเลยว่าอ๋อลุงติดไฟอย่างนี้นี่
คอย
พ่อมองว่าเป็นหลอดไฟนะ
เออคอยว่าเอ๊ะลุงติดหลอดไฟตรงไหนเนาะ
ก็มองเป็นหลอดไฟด้วยกัน
อืม
อันไหน
มันถึงว่า
นั่นแหละ
อันที่ลุงติดน่ะล่ะ
นะ
มูลี่มูลี่นั่นแหละ
บุรี
หลอดไฟแล้วเอามาให้
อืม
หลอดไฟกับหลอดไฟย่างอยู่เหมือนได้รถไถอยู่
อย่างบอแม่นเห็นถือมากคือมันเหมือนหลอดไฟ
เฝ้าเฝ้า
คิดว่าเป็นหลอดไฟ
กินอิ่มแล้วกินอิ่มแล้วอ่ะเนี่ย
อืม
กินน้ำที่มีอาการอย่างไหมเนี่ย ล่อแหลม อ๋อติดกันแดด ย่าชีแต่งานลำปล่อยบ้างเลยไปกักไว้เด้อ จะมากักตัวเองลาป่วยกลับมาถึงได้ลำนะยาชี
ไหน
เออ
จนกว่าแผลจะหายย่าชีน่ะ
แต่ได้แอนขอบคุณค่ะ
เลย
ฮะ
จนกว่าแผลจะหาย
ไอ้แผลหายไม่เท่าไหร่หรอกไอ้งานลำปล่อยไม้เขาบ้างไม่ใช่มากักไว้ตัวเองมาค่อยมาให้ลำนะ
ปล่อยที่ไหนแอนบอกให้ป้าดาอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้นี่โอ้ยคนบ้านพี่น้องกันแล้วว่ะ แม่ว่าป้าดา
จ้า อ๋อพอดีป้าคนเดียว
อยากได้ทุกคนละล่ะแล้วว่ามีความอยากได้เออแมนอยู่
ไม่เท่าไหร่เลยบ่มืด ได้หรอบ่
คนกากงานล่ำไปบ่ ยาจิตกากงานล่ำไปบ่
ยาชีเขาห้ามเดินจ้าเอออันนั้นไม่แปลกใจไอ้ห้ามเดินไม่แปลกใจ แล้วใครติดต่องานลำมาที่ยาชีน่ะ เออยาชีไปคิดจ้าสิ
ตอนนี้ลุงก็ติดมูลี่แล้วนะคะ FC ที่ร้านกาแฟ กันแดดบังแดดเพราะว่าช่วงบ่ายแดดมันจะส่องเข้ามานะคะ
คุณมูลี่ของ
แอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ FC ทุกคนแอร์เย็นฉ่ำ
แม่สนิทนะคะ
<laughs> นี่นะคะทุกคน สวยแล้วนะคะร้านกาแฟสวยแล้วค่ะ
โอ้มีสากินให้
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
เด็กมาหรอ
ชมคลิปอย่าง1 นาทีด้วยนะคะ FC สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แต่อะไรตอนนี้มานั่งเฝ้าห้องน้ำเนี่ย